要睡觉了。我今天，我今天一大早我要和那个泰国旅游局一起去旅行。它也是วันนี้ฉันไปเที่ยวกับทอทอทอขอบคุณค่ะอ่า
อืม
อ่าอันนี้อ่าอันนี้กล้วย
กล้วย อบ
อันนี้อืม
กล้วยอันนี้
กล้วยอบ
กล้วยออก
อบ
ออกหวานใช่ไหมหวาน
หวาน
อ่า
หวานนิดเดียว
หวานนิดหนึ่งหวานนิดเดียว
หวานนิดตัว
เปียกๆนิดนิดนิดเดียว
นิดเดียว
หวาน
นิด
อ่านิด
นิดเดียว
น้อยหวานหวานนิดน้อย
เดียว
หวานนิดหน่อย
นิดหน่อย
หวานนิดหน่อยอ่า
อ่านี่นี้
เออ
ทำจากกล้วยหอมอ่าซึ่งจะเอากล้วยหอมมาที่แบบ
อ่า
สดๆอ่ะแล้วก็เอาไปอบให้มันแห้งๆ
อ่า
เพราะว่ากล้วยสดๆอ่ะเราจะเก็บไว้นานไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าอบแห้งแล้ว
อ่า
เราจะสามารถเก็บได้นานแล้วก็เอาไปฝากเป็นของฝาก
อ่า อ่า
อ่าเพื่อนๆของเราได้
อ่าโอเคฉันฉันรู้ฉันเข้าใจ
เดี๋ยว ค่ะต้องชิมดูนะคะอร่อยนะ
ใช่คือน้ำพร้าว
น้ำมะพร้าว
น้ำมะมะพร้าว
น้ำน้ำ
น้ำมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำน้ำมะพร้าว
โอเค
อืมถูกต้องค่ะ
เหล้า
ข้าวเกลียวหวาน